เปิดตำนาน กาโลคสติภูตานิ กาลเวลาย่อมกลืนกินสรรพสัตว์พร้อมกับตัวของมันเอง เรื่องนี้จากอมรนา สารานุกรมแห่งความตายได้เล่าว่า ราวอายุ เจ็ดถึงแปด ขวบ ที่บ้านของฉันมีการจัดงานเลี้ยง ในขณะที่พวกผู้ใหญ่สนุกสนานกับการดื่ม ผู้หญิงทำอาหาร และเม้ามอยเรื่องเรื่อยเปื่อย พวกเราเด็กประมาณแปดคน เลยตัดสินใจเล่นซ่อนหากันในบริเวณบ้าน แน่นอนว่าการเป็นสมาชิกของบ้านเจ้าภาพ ย่อมทำให้ได้เปรียบมาก ฉันรู้จุดซ่อนตัวที่ดีที่สุดนั่นก็คือ หลังพุ่มไม้ในสวนที่ถูกตัดแต่ง เป็นทรงสี่เหลี่ยมแต่ตรงกลางกวง ถ้าหากมุดเข้าไปหลบได้รับรองว่าไม่มีใครหาพบแน่นอน ฉันเริ่มวางแผนอันอัจฉริยะของตัวเอง และเฝ้าดูคนหาวิ่งวุ่นวาย ฉันอย่างเอาเป็นเอาตาย ด้วยความขบขัน แล้วอยู่ๆ ฉันก็เผลอเหลือบขึ้นไปมองบนดาดฟ้าของบ้าน ที่มีลักษณะเป็นซีเมนต์เรียบไม่มีหลังคา เพราะได้ยินเสียงผิดปกติบางอย่าง ฉันเห็นเงาร่างที่เหมือนประกอบขึ้นมาจากควันของสิ่งที่ดูเหมือนกับผู้ชายกำลังคลานสี่ขา ไปรอบด้านดาดฟ้า พร้อมกับก้มมองดูเด็กๆ ที่กำลังวิ่งเล่นไปมาอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนที่มันจะลุกขึ้นและกระโดดลงไปในสวนของเพื่อนบ้าน ก่อนที่จะหายไปในดงต้นไม้ สิ่งที่เห็นทำให้ฉันร้องไห้ออกมาด้วยความหวาดกลัว เพื่อนๆไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรดี จึงได้พาฉันไปหาแม่ มันน่ากลัวมากถึงขนาดที่ทำให้ฉันไม่กล้าออกจากบ้านไปนานหลายเดือน และจะไม่ยอมขึ้นไปหรือมองไปที่ดาดฟ้าบ้านของตัวเองอีกอย่างเด็ดขาด